ผมเชื่อว่าในอนาคต สถานที่แห่งนี้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ปฏิบัติธรรม ที่มีชื่อเสียงอีกที่หนึ่งของจังหวัดพะเยาและของประเทศ
ในอนาคตนะครับก็จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งนะครับของจังหวัดพะเยานะครับ
ผมว่า5 ปี 10 ปีไปข้างหน้านี่ ม่อนพญานาคนี่มันคงจะเจริญขึ้นมาเยอะ แล้วก็ปลายมาปอเศรษฐกิจในหมู่บ้านเขาก็เยี่ยมด้วยแหม
ขอเจริญพร ญาติโยม ญาติธรรมทุกคนทุกท่าน อาตมาภาพ พระครูวิศิษฏ์สรการ หรือที่รู้จักกันดีก็คือพระครูไทยอาตมาภาพมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพิชยญาติการามวรวิหาร เขตคลองสานกรุงเทพมหานครและมีตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือรักษาการเจ้าวาดวัดป่าพุทธชินวงศาราม ตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยา อีกตำแหน่งหนึ่งก็เป็นประธานมูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ ภูมิลำเนาเดิมของอาตมาภาพก็เป็นคนจังหวัดพะเยา เกิดที่บ้านห้วยแสขาวตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยา แรงบันดาลใจเกิดจากตัวอย่างของพระเดชพระคุณสองรูป รูปแรกก็คือหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์องค์อดีตเจ้าวาดวัดพิชัยญาติ รูปที่สองก็คือหลวงปู่พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ อดีตเจ้าวาดวัดศรีคมคำจังหวัดพะเยา ทั้งสองรูปเป็นพระมหาเถระ ที่ทำงานให้กับพระพุทธศาสนาที่ทำงานให้กับประเทศชาติบ้านเมือง และมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จึงได้สร้างแห่งนี้เพื่อจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมส่วนหนึ่งแล้วก็จะเป็นส่วนศึกษาของพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรในภายภาคหน้าดังนั้นแรงบันดาลใจก็มาจากต้นแบบของพระมหาเถระทั้งสองรูปนี้ วัดป่าพุทธชินวงศารามมีการสร้างทั้งสิ้นอยู่6ส่วน ส่วนที่1คือลานธรรมภาวนาโพธิญาณ ซึ่งมีพระพุทธมหาจักรพรรดิโลกวิวรณ์ปางเปิดโลกเป็นองค์ประธาน ในส่วนที่สองก็เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณ จาตุมมหาราชนาคคีรีพิทักษ์ ส่วนที่สามก็คือองค์สัตตนาคราชพญามุจลิน มีความยาว 900 เมตร และมีห้องปฏิบัติธรรมภายในองค์สัตตนาคราชพญามุจลิน ถึง 111 ห้อง ในส่วนของเศียรขององค์สัตตนาคราชพญามุจลินมีความสูงทั้งหมด 38 เมตร อันประกอบไปด้วยชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ถึงชั้นที่ 5 เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมได้ ชั้นที่ 6 เป็นที่ประดิษฐานหรือว่าเก็บอัฐิของครูบาเจ้าศรีวิชัย เกศาครูบาเจ้าศรีวิชัย ฟันครูบาเจ้าศรีวิชัย และเครื่องอัฐบริขารของหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ ในส่วนชั้นที่ 7 เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ นี่คือส่วนของเศียรขององค์สัตตนาคราชพญามุจลิน ในส่วนที่ 4 ก็คือถ้ำภาวนาโพธิญาณ ก็คือที่แห่งนี้เบื้องหลังของอาตมาภาพจะมีองค์พระประธานอยู่หนึ่งองค์ ชื่อว่าพระพุทธมหาจักรพรรดิซึ่งจะเป็นพระประธานภายในถ้ำแห่งนี้ ภายในถ้ำองค์สัตตนาคราชทั้งหมดนี้ จะมีองค์พญานาคทุกตระกูล มากกว่า 4 ตระกูล ญาติโยมจะเห็นได้ว่า ภายในถ้ำแห่งนี้ เสานะก็จะมีการปั้นขององค์พญานาค ดังนั้นถ้ำแห่งนี้สื่อถึงอะไร สร้างทำไมเพื่ออะไร สื่อถึง ให้ญาติโยมได้รู้ถึงความเป็นมาของพญานาค ที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม บรรจุคนได้ประมาณถึง 200-300 คน ในส่วนที่ 5 ก็คือองค์พระพุทธเมตตา องค์พระพุทธเมตตาส่วนใหญ่ เราจะรู้กันอยู่ที่ประเทศอินเดียที่เมืองพุทธคยา มีผู้คนมากมายที่ไปกราบไปไหว้ณสถานที่แห่งนั้น แต่ก็มีผู้คนอีกมากมายที่ไม่มีโอกาสที่จะได้ไปที่แห่งนั้น ก็เพราะว่าต้องใช้เงิน ในการเดินทาง ปัจจัยหลักเลย ดังนั้นอาตมาภาพจึง จำลององค์พระพุทธเมตตา ซึ่งมีความกว้างของหน้าตักถึง 16 เมตร ความสูงถึง 26 เมตร อันนี้ยังไม่ได้สร้าง เพราะ จะต้องดำเนินการสร้างส่วนล่างให้เสร็จก่อน เมื่อข้างล่างเสร็จก็ขึ้นไปสร้างบนม่อน ในส่วนที่ 6 นั้นก็คือ อุโบสถ อุโบสถนั้นจะอยู่ด้านบนของม่อนพญานาคแห่งนี้ อุโบสถก็เป็นปัจจัยสำคัญในการทำสังฆกรรม ไม่ว่าพระจะลงปฏิโมกข์ก็ดี หรือจะมีการอุปสมบท เราจะต้องใช้สถานที่แห่งนี้ในการทำสังฆกรรม
ครับองค์สัตนคราชของเรามีความเป็นศิลปะทางล้านนาผสมผสานกับศิลปะรัตนโกสินทร์คาดว่าในอนาคตสถานที่แห่งนี้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทยและจังหวัดพะเยา
เป็นที่ภาคภูมิใจของจังหวัดพะเยาเลยล่ะมันจะว่าอยู่แค่ภูกำยาวนะฮะไปถึงจังหวัดอยากจะเชิญชวน ต่างบ้านต่างจองต่างตำบลต่างอำเภอผมได้เข้ามารวมกันนะครับ
ถ้าแวะวานทางมาทางพะเยานะครับก็เชิญชวนได้ครับมาที่ วัดม่อนพญานาคครับที่อำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยานะครับ
เจตนา ของการสร้างวัดป่าพุทธชินวงศารามแห่งนี้ หนึ่งคือการสร้างถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อสร้างเป็นวัดเสร็จ สถานที่แห่งนี้จะใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน คือหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จตลอดทั้งชีวิตของท่าน ท่านทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ ในการนำสติปัฏฐานสี่ คือการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานให้ทั้งพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรตลอดถึงอุบาสกอุบาสิกา ให้ได้รับการปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้อง